โอ้โอ้โอ้ På riktigt, ja.
Ja!
En gång till.
สวัสดีครับ
Vad ska ni?
Vi ska dit. Jag vet inte ens vad det heter. Men
<laughs> Vi ska åka park, parken. มื้อนี้อากาศดีค่ะพี่น้อง พาเด็กน้อย หลังจากอาการหายจากโควิดแล้วพาเด็กน้อยมาเล่นค่ะพี่น้อง อ้ายบุตรย่างล่วงหน้าไปแล้วค่ะ นำสวนอ้ายบุตรกับอเล็กซานเดอร์บ่ทันเลยจ้าพี่น้อง อากาศดีจ้ามื้อนี้ มีแดด มีแดดแต่ว่าจะ อ่า เย็นๆนิดนึงค่ะ แต่ว่าได้แดดก็บ่บ่หนาวปานใดจ้ะ เดฟฟัสนะไปไม่ได้ เดี๋ยวเดินไปเล่นข้างหน้าหน่อยเป็นลานน้ำแข็งจริงๆ
Jag kan gå. Överallt. Det kommer gå till några centimeter.
<laughs> มันไปไม่ได้ มันติด มันต้องไปเป็นพื้นใหม่ Hej vovven! <laughs> Hej! Titta! Hej! <laughs> Hej då! ยันไก่ทางรถไฟจ้ะพี่น้อง ความทางรถไฟเฮา มูเจยกับเด็กหน่อยกับไอ้บุตรกะเพิ่งจะไปกันจ้า ตอนนี้ก็เป็นเวลาบ่ายโมงกว่าๆแล้วจ้า ซุ่มเขาเจ้าลังเมื่อกะสิเมื่อจ้า คนหลายแห้งจ้าพี่น้องถึงแล้ว เดินออกจากบ้านเจยบ่ถึงบ่ถึงหานาทีจ้ะโอ้คนเยอะมากเลยรถเยอะแยะเลยเนี่ยโอ้ยพวกนี้รถจ้ะพี่น้องรถมาหลายเลย อากาศ อากาศดีมากจ้ะพี่น้อง แดดดีมากๆเลยจ้ะ จมูกแดงแล้ว อากาศเย็นค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันมีแดดค่ะพี่น้อง มันเลยแบบบ่หนาวปานใดจ้ะ สดชื่นค่ะพี่น้อง ที่พวกเจ้ยกำลังจะเดินไปนะจ๊ะพี่น้อง ก็คือบริเวณตรงเนี้ยนะจ๊ะ ขาวๆข้างหน้านี่เนาะจ๊ะต้นหน้าเลยรอบๆสามร้อยหกสิบองศาของเจ้ยนะคะ ฤดูร้อนจะเป็นแม่น้ำนะคะ บ้านเขาจะเอิ้นบึงเนาะค่ะ เป็นบึงขนาดใหญ่ค่ะตรงนี้ แล้วตรงนี้ก็ตอนนี้ก็คืออากาศติดลบนะคะ อากาศหนาว ความแข็งของน้ำแข็งนะคะเฮ็ดให้แม่น้ำนะคะ บึงใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้อง กลายเป็นน้ำแข็งค่ะพี่น้อง ฝรั่งก็ชอบมาร่วมตัวกันนะคะถ้าเป็นอากาศดีๆ ฝรั่งจะออกมาร่วมตัวกันนะคะ ออกมาเล่น อ่า กีฬานะคะ สเก็ตสกี หรือว่าต่างๆนะคะ เกี่ยวกับกีฬา อ่า กีฬา outdoor นะคะเขาเรียก outdoor กัน เจยกับเด็กหน่อยกับพากันออกมาค่ะ ตอนนี้กำลังสินำหาไอบุตกับอเล็กซานเดอร์ค่ะ หลงกันแล้วจ้าพี่น้อง คนหลายๆ ตามหาไอบุตก่อนจ้าพี่น้อง หากันเจอแล้วจ้า อเล็กซานเดอร์ไอบุตหากันเจอแล้วย่อเดี๋ยวเดินไปดูที่นู่นก่อน Vi missar, vi ska dit.
Den här liten nästan.
เปลี่ยนสิลูกเปลี่ยน byta ลูก
Oh ja! Jättelite.
สวัสดีครับก่อนอาชนะคุณครับคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไร มาเล่นความหนาว
มาเด้งกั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 ง
เดี๋ยว อะ
นั่นแหละที่นี่ขี่ที่บ้านลิลลี่อ่ะ
อันไหน
Fyrhjuling ขี่บน is
อ่าฮะ ไปไปสั่งเอาปะเอ็มไม่ใช่นะ
Det är bara
อ๋อแดดโอ
där och
เค
plocka på här.
โอเค Jag filmar lite.
Jajamän.
Vill du vara med?
Ja, det kan jag vara.
Okej, då filmar jag då. Jag ska skicka visa Thailand. Till Tha- <laughs> Ja, hälsa Thailand.
ไม่เอา
Jag vill äta korv.
Men jag ska ta.
Hej, titta här Max. Hej, hej. อันละยี่สิบคนค่ะพี่น้อง เงินที่ซื้อจะเข้าไปในอ่าสนับสนุนกลุ่มอ่ากลุ่มที่ผลิตไอซ์ฮอกกี้นะคะ สนับสนุนกันค่ะพี่น้อง อันนี้เอานี่มาเอามักค่ะ
De där kakorna är äckliga, säger Alexander.
Jag gillar inte dem.
Nej, den där får jag ha.
Nej.
Mamma kan äta de där äckliga kakorna.
ไปถ่ายมาป้านี่หุ่นนะ อันนี้มาเอามักนะ
Jag vet inte ens vad det där är.
ได้โกด
Det är typ som en mun.
Ska jag pröva?
Nu då.
หายไปหมดนั่นแหละ เดี๋ยวค่อยไปตัด
อืม
แล้วก็อันนี้
Det är godare.
Det var en sockerbomb där.
Ja, det är sådana som mamma tycker om.
Max är Marabou monster, pappa.
Marabou Monster, vad snackar du?
Är du det?
Ah,
Han har smakat alla Marabou.
Mamma, det
alla? Nej.
Han har typ, han äter Marabou istället för mat.
Ja, det är som du då.
อันนี้มาอ่ะ
Nej, jag gillar inte Marabou.
โอ้ย
Det är också Marabou.
ไหนเอ่อ โอ้ ย
Vill någon ha?
Ja, men det är Marabou.
Ska du ha?
Choklad.
Ja.
ก็ให้เล็กกินดริงดิสครับเลยเดี๋ยวแม่ดื่มกินกาแฟก่อนแม่เปิดว่าได้
Ja, mamma kommer till sin.
Ska någon med ha?
Den där kaffe, mamma ska ta kaffe.
Ja. Nej.
กาแฟจ้ากาแฟ มันมีแห้ง
Låter ungen.
Ja, jag jobbar.
อ๋อ
Jag jobbar hårt nu.
<laughs>
อากาศดีแห้งจ้ะพี่น้อง ข้าง หลังใครชนะนั้น
Oj, oj, oj.
ใครชนะนั้นเหี่ยวป้าป้าว่า
Gamlingar.
Upp direkt.
เมื่อกี้มีการแข่งไอซ์ฮอกกี้เนาะค่ะ
Vem gav han den där?
มีทีมเยือนทีมเหย้านะคะ เจ้าทีมชนะจ้าพี่น้องจ้า
Många kalorier.
อิ่มหรือยังเนี่ย เอาแบ่งกันให้เอื้อยกินน้ำ เอาทั้งสั่นแล้วไปเอาอีกแก้วหนึ่งไป กินด้วยกันแบ่งแบ่งกัน มันมีแก้วอีกใบหนึ่งอยู่ไปเอาไป แก้วพลาสติกนะ
Nej.
ไม่ทำหรอก
Du får inte låna ukulele av mig.
Ja, syskonsjävling.
Ew, han
อากาศดีดีจ้าพี่น้องจ้า มีกิจกรรมหลายอย่างเลยจ้า มีแข่งมอเตอร์ไซค์เนาะจ้ะมอเตอร์ครอส อยู่บนบึงนะคะ บึงประจำเมืองนะคะ ที่เป็นน้ำแข็งเนาะจ้าช่วงนี้ก็กิจกรรม มีกิจกรรมมากมายค่ะ มาเฮ็ดร่วมกันเนาะจ้ะแล้วก็สิมีสโมสรนั่นสโมสรนี่นะคะ สโมสรไอซ์ฮอกกี้เขาเจ้าก็สิมาอ่าแข่งกันเนาะจ้ะมีทีมเหย้าทีมเยือนเนาะจ้ะแล้วก็มีการหาเงินเข้าสโมสรตัวเองเนาะค่ะ ขายไส้กรอกขายเครื่องดื่มเนาะจ้ะอีกฝั่งทางนู้นก็จะเป็นอีกสโมสรหนึ่งเนาะค่ะเขาเจ้าก็ขายไส้กรอกขายเครื่องดื่มคือกันจ้ะฝรั่งก็ออกมากินกาแฟมาเดินออกกำลังกายเนาะค่ะ มาเบิ่งกีฬาผู้ใดมีเครื่องเครื่องเล่นอิหยังก็เอาออกมาเล่นมาร่วมกันค่ะ บางคนมักอ่าเครื่องเล่นเครื่องร่อนนะคะ เครื่องบินเล็กนะคะ มอเตอร์ไซค์วิบากนะคะ ออกมาเล่นร่วมกันจ้ะพี่น้อง
Och
พี่นิวไปซื้อไส้กรอกอีกแล้ว
Köpa korv igen.
อ๋อ
Jag ska ta.
ปุ่มอยากกินอีกไหมล่ะไส้กรอกอ่ะ กลับไปกินข้าวที่บ้านก็ได้หรอกเฮลาบี
Hur många korvar äter du då?
Mm.
Två till? Var det var, var borta där på samma ställe? Chilikorv.
Ah.
Bra kameraman.
Aha.
Går det bra?
Ganska. Bara sparken. Ah. Oj.
Ja. Ah? Ska dricka kaffe igen.
Uh. Ah, nu vart det kallt.
Har du ätit upp korven?
Jag typ korv. Jag är tre tuggor. Nej.
Har du ätit tre korvar?
Nej, nej, nej. Det är typ tre tuggor. Att äta upp korven.
Tre
Ah.
Du är galen.
Yes.
Titta bak, jag kameraman. เอ้าทำไง ลูก
Vill du vara med?
โอเค
Jag ser liten ut.
ทำไมคน
ฟิลกับปิดกระเป๋าด้วย
Michael Jackson.
มันจะตก
Fy pappa.
โคตรอร่อยอะ
Nu åker vi hem.
Usch.
เด็กหน่อยพากันเล่นกันแล้วพี่น้อง มันก็เมาสิแบบนั้นนะ <laughs> ไอ้แม็กเมาเดบิที่เดเมา
Ja.
โอ้สเนอร์เด
Alexander
Jaha.
เมา อ้าวถุงมือแม่
Ja.
เชื่อมามะขับเลย ว้า
Mamma är jättelätt. Andra var väldigt svår.
พี่
Men mamma.
เอาเอาว้าโอ้ระวังระวังที่นี่เราไม่ไปที่นี่ไปที่ตรงนี้เลี้ยวเลี้ยวได้ไหมไปทางนี้ เดี๋ยวมาทางไหน ทางไหน อาหมุนหนึ่งสองสาม อ่าเดินมาเดินมา โอ้ย <laughs> På riktigt, Max? Är det på riktigt?
Va?
Är du mau på riktigt full?
Ja, jag tycker hjälp av Anna bara. Ja.
เอาไอ้แม็กหมุนไม่มากทำไม
มันเซนะแม่ลองดูไหม
เอา
Bara Alexander eller jag?
Gå, gå och tävla mot mamma.
กดอะไรเดี๋ยวแม่ไปตัดเอากดเอา
กดแล้วกดแล้ว
กี่ครั้งอ่ะ
เอ่อ fem gånger bara. Jag räknar. Börja nu! En, två, tre, fyra, fem! Kolla på mamma!
โอ้โอ้โอ้ På riktigt, ja.
Ja,
På riktigt.
hon trodde inte på oss.
Bara fem varv. เอ้าทำไมมันแรงขนาดนั้นล่ะ
ปั่นจิ้งหรีดไงแม่
Igen.
Mamma kommer att svimma snart.
Jag får ta det lugnt.
Bara fem?
Ja, tio då.
Nej, nej, nej.
Jag gjorde mer än fem.
Kom nu. Vänta nu, nu åker vi hem.
เป็นไงแม่
เออ มันเป็นจริงๆห้าครั้ง หมุนห้าครั้งไหมพี่น้อง เอาไหมลองใหม่อีกรอบ
น้องแม่เดี๋ยวแม่ก็เป็นลมหรอกเอาสามครั้งก็พอ
เอาสามครั้งไป อุ้ยทำไมมันเวียนล่ะ
Mamma håller på att ansiktet. Krama mamma.
อืมสามรอบ
Jag ska prova.
ไม่น่าล่ะแม่นึกว่าเขาแกล้ง
เออ
มันมันมันไม่มีอะไรไงหนึ่งสองสามสี่ห้า
โลกมันหมุนเลยนะแม่โลกมันเอียง
เออมันหมุนไปไง ไอ้บุตรเป็นคนขับค่ะพี่น้อง กลับบ้านแล้วจ้า โอ้โอ้โอ้ระวังระวังอักจ้า กลับบ้านจ้าพี่น้องจ้ากลับบ้านแล้วจ้า